บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบห้า ที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraณังgacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. บทที่แปด ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
บทที่เก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเขสเพวภูตาสุมนาภวันตุ อโทปิสกจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพเมตังกโรธมนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรคทะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขะยังวิราคังอมตังปณีตังยัทธชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสานทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไขหะรัฏฐามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานินิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติภุสัพปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหาวสะทัสนสัมปทายะตยสุธรรมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิ จตุหปาเยหิจวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอภโพกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโพโสตสะปฏิชทายะ อภพทาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนปะคุมเพยถาภุสิตักเคคิมหานามาเสปธรรมสมิงคิมเห ตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปริปะละมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วะโรวรัญยูวะโทวลาหโลอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิง เตขีนาพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิทัพภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังพุทธังนัมสสามะสุวัติโหตุ ยานิทัพภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสภูชิตัง ธัมมังนัมสสามะสุวัติโหตุยานิทัพภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสภูชิตังสังฆังนัมสสามะสุวัติโหตุ บทที่สิบหนึ่งอาตานาติยะปริตบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาภวัชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเส สัตถิงภิกขุสหัสเสนะตตโขภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัส ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ โสตังอทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ คานังอทิตังคันธาอทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะ อทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาอทิตาราสาทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะ อทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ กายโยทิโตโปฏฐัพพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิมโนทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกลุจักขุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ คานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติละเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโปฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตัสมิงวิมุตตะมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาตีติอิทามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากลนัสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสิยัง วิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสังสุนยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลัพพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวา พหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาวิสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทัตตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัจจวัคคิยานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ